ครับถ้าน็อตสองตัวนะครับ ใช้เบอร์สิบสองเป็นบล็อกเบอร์สิบสองนะครับ พอถอดออกมาก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับน็อตที่เราถอดฝาครอบนะครับ ก็นะครับตัวที่เราจะเปลี่ยนก็เป็นเซน ที่เซนเซอร์ของเทอร์โบนะครับอัตราแปรผัน ท่อนี้นะครับที่เราจะเปลี่ยน นะครับ ก็ นะครับ ของแท้โตโยต้านะครับ อันนี้ที่เราจะเปลี่ยนนะครับ อันนี้มากับรถนะครับ ก็ ในส่วนอัตราเร่งนะครับ หลังจากเปลี่ยนแล้วนะครับ ตอนนี้เราจะไม่ตัดสายนะครับ เห็นว่าเราจะใช้ท่อเดิม นะครับ ตำแหน่งเดิมนะครับ เพื่อที่จะทดลอง ครับทำการติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ มาดูนะครับ นะครับ ตัวนี้ นะครับก็ สายที่แถมมาเรายังไม่ นะครับ เราไม่ได้เปลี่ยนนะครับ เราจะใช้ของเดิมมัน อาจจะ ไม่สนิทเท่าไหร่ ครับ เดี๋ยวมาลองกันนะครับว่าอัตราเร่งจะเป็นยังไง กับกรองแวคคั่มตัวใหม่ นะครับ ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่ครับตัวที่เปลี่ยนใหม่ ดูนะครับ เราจะทดลองอัตราเร่งกัน